สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับค่ะ เข้าสู่การรีวิวรถจากศูนย์รถยนต์มือสองโต ออโต้คาร์นะคะ วันนี้ค่ะเก๋จะพาทุกคนนะคะมาชมกับรถหรูจากแบรนด์ Honda กันบ้าง วันนี้เราอยู่กับ Honda Accord ซึ่งหลายคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วสำหรับ Honda Accord เนี่ยเขาก็มีประวัติมาอย่างยาวนานเลยนะคะ โดยเขามีการเปิดตัวครั้งแรกตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ โดยแต่เดิมเนี่ยเขาจะมีเครื่องยนต์ขนาดเล็กก็คือ หนึ่งจุดหก หรือว่า หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ค่ะ และได้มีการพัฒนานะคะ มีการปรับโฉม มีการเปลี่ยนแปลงต่างๆ จนถึงปัจจุบันนี้ก็โฉมที่ สิบ หรือว่าเจนที่ สิบ กันแล้วค่ะ แต่รุ่นที่เราจะแนะนำในวันนี้นะคะ จะอยู่ในกลุ่มของเจนที่ เก้า ซึ่งมีการเปิดตัวครั้งแรกในปี สองพันสิบสาม และได้มีการปรับโฉมครั้งใหญ่ นั่นก็คือได้มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในส่วนของด้านหน้าไม่ว่าจะเป็นไฟหน้ากระจังหน้ากันชนหน้ากันชนท้ายไฟท้าย ให้ดูมีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วนี้ค่ะ เดี๋ยวเกดจะพาทุกคนนะคะ มาชมกับรีวิวคันนี้เลยกับตัว Honda New Accord ค่ะ สองจุดศูนย์ อี แอล Minor Change รถปี สองพันสิบเจ็ด ราคาป้ายแดง หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทค่ะ สำหรับตัวกระจังหน้าจะเป็นตัวโครเมียมค่ะ มาพร้อมกับช่องลมด้านล่างสีดำ ตัวไฟหน้าอย่างที่บอกค่ะ ได้มีการปรับเปลี่ยนใหม่ให้ดูหรูหราและทันสมัยมากยิ่งขึ้น ไฟหน้าจะเป็นรูปแบบ แอล อี ดี นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับไฟตัดหมอก แอล อี ดี อีกด้วยนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเกดจะพาทุกคนค่ะ ไปชมกับเครื่องยนต์กันก่อนเลยนะคะ ว่าเครื่องยนต์ของ Honda New Accord ตัวนี้สภาพเป็นอย่างไรบ้าง เรามาดูกันเลยค่ะ ตัวนี้สภาพเครื่องยนต์เดิมๆเลยค่ะ เครื่องไม่เคยโดนถอดไม่เคยโดนเปลี่ยนสภาพทุกอย่างคือสภาพเดิมๆเลย ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินค่ะ สองจุดศูนย์ หรือว่า สองพัน ซีซี ให้แรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แรงม้าค่ะ นอกจากเครื่องยนต์จะสภาพเดิมๆแล้วสังเกตตัวน็อตนะคะ สภาพเดิมๆเช่นเดียวกันค่ะ จุด mark จากโรงงานน็อตนะคะ แบบนี้เลยสภาพเดิมๆ ตัวนี้ฝากระโปรงจะเป็นแบบตัวโช้คนะคะ ก็เปิดปิดสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับตัวฝากระโปรงน็อตแต่ละจุดเม็ดอาร์ตแต่ละจุดนะคะ หรือว่าจะเป็นกับแผ่นซับความร้อนก็สภาพเดิมๆหมุดจากโรงงาน สติกเกอร์บาร์โค้ดต่างๆจากโรงงานยังคงอยู่สภาพเดิมๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นรถสวยค่ะสภาพเกรด เอ จากทางศูนย์รถยนต์มือสองโต ออโต้คาร์ของเราค่ะ ดูกับเครื่องยนต์กันไปแล้วนะคะ อีกหนึ่งหัวใจหลักสำหรับตัวรถที่ทำให้คุณขับเคลื่อนไปได้ นั่นก็คือตัวล้อค่ะ ตัวนี้จะเป็นล้อแม็กจาก Honda ขนาด สิบแปด นิ้วค่ะ กระจกมองข้างนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยว แอล อี ดี และมาพร้อมกับ Honda Lane Watch ค่ะ ที่จับประตูนะคะ ก็จะเป็นตัว keyless ค่ะ สามารถที่จะล็อกหรือว่าปลดล็อกตรงที่จับประตูได้เลยนะคะ และอีกหนึ่งจุดนะคะ สำหรับใครที่บอกว่าบางทีไปดูรถมือสอง นอกจากดูเครื่องยนต์แล้วอีกหนึ่งจุดที่เราอยากให้คุณได้ลองสังเกต นั่นก็คือซับในประตูนะคะน็อตสภาพเดิมๆ และจะมีกับแผ่นเพจจากโรงงานค่ะ ทุกอย่างต้องอยู่สภาพเดิมๆแบบนี้เลยค่ะ แอบเห็นข้างในสวยมากเป็นสี two-tone นะคะ แอบ spoil นิดนึงแต่ยังไม่ให้ดูค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะพาคุณไปชมกับด้านท้ายรถกันก่อนนะคะ ตัวนี้ Honda Accord ก็ถือได้ว่าได้ความกว้างขวางภายในห้องผู้โดยสารด้วยนะคะ เป็นอีกหนึ่งรถที่อยู่ในกลุ่มของรถผู้บริหารก็ว่าได้นะคะ มาดูกันกับด้านหลังกันบ้างค่ะสำหรับในส่วนของด้านหลังกระจกเป็นระบบไล่ฝ้า ไฟเบรกดวงที่สาม ไฟท้ายค่ะก็มีการปรับเปลี่ยนใหม่ให้ดูหรูหราและทันสมัยมากยิ่งขึ้นไฟท้ายจะเป็นรูปแบบ แอล อี ดี ค่ะ นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับกล้องมองหลังอีกด้วยนั่นเองสำหรับด้านท้ายรถนะคะ นี่เลยสภาพเดิมๆเลยค่ะ แต่สวยมากนะคะ ยังดูใหม่อยู่เลย แล้วก็คือจะบอกว่าลึกมากนะ เอาจริงๆ ลึกมากคือแบบ ถ้ามองเนี้ยก็เหมือนแบบแค่นี้เองจริงคือเขาลึกไปถึงด้านนู้นเนี่ยนะคะประมาณ แปดร้อย หลาไม่ใช่ไม่ขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าลึกพื้นที่กว้างขวางค่ะ สามารถเก็บของเก็บสัมภาระต่างๆ ได้เยอะเลยค่ะ และนี่ก็คือรอบๆตัวรถกับ Honda New Accord เดี๋ยวเราจะไปชมด้านในตัวรถกันต่อเลยค่ะ และนี่คือด้านในตัวรถค่ะ เมื่อกี้เรา spoil ไปแล้วว่าด้านในคือสวยมาก สวยจริงค่ะคุณค่ะ ด้านในจะเป็นสี two-tone แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีการตกแต่งลายไม้สีน้ำตาลตรงคอนโซลด้านหน้าประตูด้านข้างนะคะ ส่วนตรงกลางเนี่ยเขาก็ตกแต่งเป็นสีดำเงาหรือว่า piano black เพิ่มความหรูหรามากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับตัวเบาะโอ้โหเบาะสภาพสวยจริงค่ะ ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขาดแล้วก็ดูใหม่อยู่เลยนะคะ ตัวนี้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้า คู่หน้า ฝั่งคนขับเนี่ยก็ยังจะมีกับตัวดันหลังด้วยช่วยลดในเรื่องของอาการปวดเมื่อยเวลาที่คุณต้องนั่งขับรถนานๆ นอกจากนี้ยังสามารถที่จะเมมจดจำตำแหน่งผู้นั่งได้ถึงสองตำแหน่งค่ะพวงมาลัยค่ะก็จะเป็นตัว multifunction สามารถที่จะแบบปรับ volume ปรับโหมดเชื่อมต่อบลูทูธกับสมาร์ทโฟนต่างๆได้ แล้วก็จะมีกับตัว Cruise Control ด้านซ้ายมือจะมีสองหน้าจอทำงานควบคู่กันแบบนี้เลยนะคะ ด้านล่างค่ะก็จะสามารถใส่แผ่นดิสแผ่น ซี ดี ดี วี ดี ต่างๆได้นะคะ แล้วก็ตัวหน้าจอนี่ค่ะ เป็นหน้าจอ touch screen ค่ะ เล่นเครื่องเล่นมีเดีย เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ เอช ดี เอ็ม ไอ ต่างๆได้เลยนะคะ แล้วก็เมื่อกี้เราบอกว่ามีกล้องมองหลังโชว์นิดนึงนะคะ เห็นไหมเขาจะทำงานควบคู่กัน สามารถเลือกปรับมุมมองได้นะคะ หรือว่าจะเป็นกับตัว Honda Lane Watch ค่ะ นี่ก็จะเป็นมุมด้านซ้ายมือเวลาที่คุณต้องการเปลี่ยนเลนนะคะ แบบนี้เลยค่ะ สำหรับด้านล่างตัวแอร์จะเป็นแบบ Dual Zone แยกอิสระซ้ายขวาปรับระดับอุณหภูมิความแรงของลมได้นะคะ มีที่ไล่ฝ้ากระจกหน้ากระจกหลังค่ะ ตรงนี้เปิดออกมาปุ๊บเป็นที่เสียบ ยู เอส บี นะคะ ด้านล่างก็จะเป็นที่จุดบุหรี่แบบนี้ เกียร์ออโต้ตัวนี้จะเป็นปุ่มควบคุมม่านไฟฟ้าด้านหลังค่ะ กดได้เลยจากด้านข้างคนขับหรือว่าคนขับก็ได้นะคะ เปิดปิดในส่วนของม่านเวลาที่มีแบบแดดไล่หลัง ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วทั่วไป ช่องใส่ของตรงกลางมาพร้อมกับช่องเสียบไฟ สิบสอง โวลต์ เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ ยู เอส บี ค่ะ แล้วก็จะมีช่องใส่เอกสารด้านหน้ามาพร้อมกับไฟส่องสว่างแบบนี้เลยค่ะ นี่คือโซนด้านหน้าค่ะทุกคนค่ะ ยังไม่หมดเดี๋ยวเกดจะพาทุกคนไปชมกับโซนห้องผู้โดยสารด้านหลังกันต่อเลยค่ะ และนี่คือโซนห้องผู้โดยสารด้านหลังค่ะ ต้องบอกว่าสภาพเบาะดูดีไม่แพ้ด้านหน้าเลยนะ เบาะคือแบบไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขาด มองแทบจะไม่เห็นแม้กระทั่งรอยยับเหมือนแบบไม่เคยมีคนนั่งเลยอะสภาพคือสวยมากค่ะคุณขา ตรงกลางค่ะ คุณยังสามารถที่จะดึงออกมา นี่เป็นที่วางแขนและเป็นที่วางแก้วได้แบบนี้เลย และตรงนี้นะคะเขาก็จะมีเป็นช่องเอาไว้เชื่อมต่อนะคะกับด้านหลังด้านท้ายรถไว้หยิบของเก็บของต่างๆได้ค่ะ พูดถึงในเรื่องของแอร์นะคะนี่มีแอร์โซนห้องผู้โดยสารด้านหลังด้วยก็ได้ความเย็นทั่วถึงนะคะใครกลัวแอร์แบบด้านหลังอยู่แล้วจะได้ได้แอร์จากด้านหน้าไม่ถึงอะไรเงี้ยหรือได้เย็นความเย็นไม่ทั่วถึงไม่ต้องห่วงค่ะคันนี้คุณจะมีแอร์ในโซนห้องผู้โดยสารด้านหลังแล้วนอกจากม่านบังแดดด้านหลังแล้วค่ะก็จะมีม่านด้านข้างสองฝั่งบานประตูแบบนี้นะคะช่วยบังแสงแดดเวลาที่เข้ามาด้านข้างพูดถึงในเรื่องของความกว้างขวางโอ้โหนั่งสบายมากสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบนั่งได้สบายสบายรองรับสรีระทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายค่ะใครสนใจกับรถคันนี้กับ Honda New Accord นะคะตัวนี้เลยสำหรับตัวนี้ค่ะมาพร้อมกับ เอ็ม ทู เอ็ม นะคะเป็นราคาพ่อค้าตัดพ่อค้าค่ะคุณจะได้รถสวยค่ะสภาพเกรด A ในราคาถูกคันนี้ที่โตโต้คาร์ของเราขายอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทจัดไฟแนนซ์ได้มีโปรช่วยผ่อนนาน สิบ เดือนขับฟรี เก้าสิบ วันดอกเบี้ยเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และยังเลือกระยะการผ่อนได้ยาวนานถึง แปดสิบสี่ เดือนค่ะยังไม่หมดยังมีกับการรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นานถึง สอง ปีมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศใครสนใจกับคันนี้อย่ารอช้าค่ะรถสวยคันสภาพเกรด A ของเรามาไวไปไวทุกคันค่ะใครสนใจ inbox มาได้เลยที่ศูนย์รถยนต์มือสองโต ออโต้คาร์ของเราค่ะหรือใครที่บอกว่าอยากดูรีวิวรถอื่นๆเพิ่มเติมสามารถรับชมได้ผ่านทางช่อง Youtube ของเรากับโต ออโต้คาร์ Channel เข้าไปกด Subscribe กดกระดิ่งกันได้เลยค่ะอีกหนึ่งช่องทางค่ะกับ TikTok นะคะต้องบอกว่าเราตามเทรนด์มากๆนะคะก็จะมีทั้งอ่า TikTok รักรถนะคะสาระความรู้ความบันเทิงมีรีวิวบทสัมภาษณ์จากคุณลูกค้ารีวิวคลิปอ่ารถสั้นๆนะคะแล้วก็มีในเรื่องของความบันเทิงต่างๆอีกด้วยก็สามารถเข้าไปกดติดตามและรับชมกันได้ค่ะเอาเป็นว่าคลิปนี้ฝากไว้เลยกับตัว Honda New Accord สองจุดศูนย์ อี แอล Management รถปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะเจอกันได้ใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
I put on for my city, you know I always.